สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คันกับ ViP สุดหรูเลยครับ Toyota Camry Hybrid ครับ ปี 2010 จดปี 2012 มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ สีสวยเต็มนี่เลยครับ แม็กใหม่ ยางใหม่ปี 2023 นะครับ ใช้ได้อีกยาวดอกเต็มๆครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี 208,000 บาทนะครับ 208,000 บาท ผ่อนประมาณ 4,900 นะครับ ผ่อนได้ 5 ปีนะครับ สภาพสวย 1 ในร้อยนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ไมล์แท้ประมาณ 175,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ออปชั่นครบล้นเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ขับได้สบายใจขับได้ยาวๆนะครับ คันนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับหล่อๆดุๆแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ภายในสวยครับ ออปชั่นครบเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวา มีพัดลมเป่าเบาะด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction push start นะครับ แล้วก็ที่นั่งเป็น memory set ซ้ายขวาเลยนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างแล้วก็ Air Auto Central Lock Airbag ABS Cruise Control ไมล์ประมาณ 175,000 กิโลเมตรนะครับ การันตีไมล์แท้ ดูแลศูนย์ดีมากๆครับ ดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สภาพสวยไมล์น้อย ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ มีม่านข้าง มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ คันนี้มีแอร์หลังเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ เย็นหน้าเย็นหลังเย็นซ้ายเย็นขวาเลือกได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ออปชั่นครบนะครับ ยุคนี้มาแรงครับสำหรับไฮบริดนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน สภาพสวยดูแลดี เอาไปใช้งานก็ได้เลยครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อปี 2018 นะครับ เปลี่ยนศูนย์แท้นะครับ ปัจจุบันยังใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ระบบไฟแบตเตอรี่ก็ใช้ได้ครบนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ ได้สภาพได้ราคาได้ไมล์น้อยๆนะครับ ทรงหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับ ออปชั่นงามๆครับ ประวัติก็ชัดไม่เคยชน ดูแลศูนย์สภาพดีมากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Camry Hybrid 2.4 Auto นะครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จดปี 2012 นะครับ ก็เรียกว่ารถปี 2012 นะครับ ก็ชมเช็คได้ครับ ทดลองขับได้ครับ จะส่งทั่วไทยมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดีออกรถ0บาทนำรถไปใช้งานได้อย่างสบายใจ